สวัสดีนะครับผม นี่ L1 นะครับ ของช่างหนูนะผมไปเอามาใหม่เนาะ ดูนะครับ อันนี้แปลงโฉมแล้วนี่นะครับนี่นะครับแม่ดูขุบดูขุบ อีกหน่อยก็จะยกตีลังกาอยู่บนในพวงมาลัยนะครับ <laughs> แม่ จะยกสูงไปถึงไหน อันนี้ใส่ล้อจอบนะครับเนี่ย ก็เดี๋ยวมันจะมาลองนาแปลงนี้ให้ดูนะครับก็มีทั้งโหลมมีทั้งดอนเลยนะครับนี่ โหลมเดี๋ยวดูนี่โหลมถึงไหนนะครับ ก็อันนี้ โอ้โหถ้าใครดูคลิปแรกๆที่ผมได้มานะที่ว่าช่างหนูเอารถเข้าไปวันนั้นน่ะแล้วก็มีตัวนี้อยู่อีกคันหนึ่งที่คาล้อเหล็กอยู่นะครับ ก็ตอนนี้มาทำใหม่หมดแล้วอันนี้ล้อจอบนะครับวง36นี่นะครับเดินบนถนนให้ดูเลยนะครับดูนะครับดูว่าสะเทือนไหมนะครับดูนะครับเนี่ย เดี๋ยวดูนะครับ อันนี้ ใบรู้สึกว่าจะอยู่ประมาณ10 กว่าใบแต่ผมจำไม่ได้นะเพราะว่า ล้อนี้นี่ผมไปใส่อีกคันน้อยผมอยู่นะครับอันนี้ก็คือเอามาช่างหนูใช้ เดี๋ยวดูดิ ล้อทำไมมันกลมจังวะ
ง่วงนอนแล้วมันรู้สึกอะ
วิ่งเกียร์หนึ่งเลยวิ่งแบบตะนบอ่ะเกียร์สามอ่ะ
สี่นะ
<laughs> ไอ้นี่ตั้งศูนย์ยังพวงอะไรอ่ะ เอาตลับเมตรหนึ่งนี่มันดูมันกลมจังว่ารออ่ะ
เนี่ยพร้อมหน่อยจะลบไปได้ปัดไม่ได้อ่ะ
ใครอ่ะ
เสียลบไปดิ
ตั้งแล้ว มันยกสูงได้อีกไหมเนี่ย <laughs> บอกว่าถ้าลมเนี่ยถ้าลมไม่ถึงขุบเนี่ยนี่ก็ไม่ได้กินใช่ไหม <laughs> โอ้โห
อ่า นะ เนี่ยอุปกรณ์รถไถต้องย้อยถึงแบบนี้แหละ
แล้วนายกให้ถึงแบบให้ถึงหัวเลยได้ไหม
หัวลงนะ
ให้ม้วนอยู่ข้างบนเลย
ให้ถึงหัวคนขับอะนะ
โอ้นี่ยกหงายท้องกันเลยเนี่ย รถอ่ะไอ้จอติดลมเนี่ย
โอ้มัน
อันตรายเนี่ย
ส่วนใหญ่เขาติดไม่ติดจริงรถฉันน่ะ
มันมีโหลมไม่นานแถวเนี้ย
ไม่มีครับ
ที่บอกรถติดตรงไหนวันนั้นอ่ะ
โยม
เดี๋ยวลองโดนหน่อยดิลองโดนก่อน
ไงยกเขาอุตส่าห์ดันไปอย่าไปลงเขาเลยเขาด่าเขาอีก
วิ่งลุยอย่างเดียวจะ
เนี่ยเขาดันกบเลยน่ะ
แกก็ไปขูดขึ้นมาดิ
ฮะ
ไปขูดขึ้นมา
พูดขึ้นมาอีก มันเดือดเลยนะ
<laughs>
มันมีเหรอดอนนะถามเลย
นี่โหลมหมดทั้งพื้นเลยมั้งเนี่ย
พื้น
ฮะ
มันเรียกดอนนะมาวิ่งตู้ตู้แต่
ฮะ โอ้โหขนาด 36
นี่ขนาดลมโหลมันยังวิ่ง
เขี่ยบางโคนแล้ว36อ่ะ
ฮะ
เขี่ยบางโคนแล้วนะ
เห็นไหมเนี่ยโล่งไว้หมดเลย L1 ปกติเขาจะไม่เห็นอะไรเลย โล่งหมด
เอาไหนก่อน อ้าว มาได้ดูนะครับ เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ยโดนเนี่ย
เฮ้ยมีโลไหม
โดน
ไม่โลไม่โลม
เอาเฮ้ยเกมใครโลตรงไหนอะ
ไม่มีโลครับรุ่นเนี้ยวิ่งได้เลย เฮ้ยเกียร์สองเลย
อ้าวไม่ไปว่ะ
เกียร์สองเลย
เนี่ยเกมสองอะ
ฮะ เกียร์สามนี่เรา <laughs> โอ้ย โอ้ยดูควันดูควัน
เกมสองไม่ไหวอะ
โอ้โห หนาค่อนข้างจะแบบว่าลึกนะเลนตรงนี้นะครับ เป็นดินเหนียวนะครับตรงนี้นะครับ ไอ้พ่นยุงด้วยครับเนี่ย <laughs> โอ้ลวงเดียวเละเลยนะครับนี่ พ่นยุงด้วยฮะ พ่นยุงด้วย
ไม่ลงเลยอ่ะ
ฮะ โอ้ ขนาดตีขุบลวงเดียวยังเละขนาดนี้นะครับ เกียร์อะไรเนี่ย ฮะ
ตกแรงกว่าอ่ะ เงียบเงียบ
เออ
ไม่หอนอ่ะ
แหมภูมิใจภูมิใจ <laughs> เฟืองเงียบภูมิใจ <laughs> ก็ตัวนี้เหมือนซื้อซากเข้ามาเนาะรถคันนี้นะครับ ก็ตอนมาเนี่ยไฮดรอลิกก็ใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ช่วงหน้านี่คือหมดเลยนะครับ พวกลงพวกล้อเนี่ยคือต้องซื้อใหม่หมดเลยนะครับ คือแบบว่ารถเขามันจอดนานเนาะจอดทิ้งไว้อะไรเงี้ยแล้วก็ น้ำมันคงจะเข้าด้วยนะมั้งไฮดรอลิกนะครับ มันเป็นสนิมด้วยนะครับแล้วอะไรมันเข้าไปตันในรูก็ไม่รู้นะครับเห็นช่างเขาบอกมาอย่างนั้นนะ แต่จอดแบบว่าประเภทแบบว่าถึงก็ยางเสียนะครับคงจะหลายสิบปีดูแล้วนะครับ เฟอร์นิเจอร์เนี่ยผุหมดอันนี้คือไปเอามาใหม่นะเฟอร์นิเจอร์คือของเดิมเนี่ยคือไอ้ฝาข้างนะที่เป็นสนิมเนี่ยนะครับนะคือของเดิมนะครับเนี่ย แต่ไอ้สีส้มๆเนี่ยคือไปเอามาใหม่นะครับ เป็นไงบ้างเอ้า ไอ้นี่เกียร์อะไรเนี่ย เกียร์สองไม่ไหวเลย โหลมไง ไอ้22น่ะไหวไหมเกียร์สองไอ้26อ่ะ
ผมน่าจะได้ว่ะวง40
อย่างเงี้ยนะ อีเราไอ้เนี่ยมันดีกันรอ
เนี้ยทำไมงั้นอ่ะเนี้ยต้องไปเดินขึ้นไปวง40เหมือนกัน จะได้เดินเกียร์หนึ่งไหวหน่อย
อ๋อ
เกียร์หนึ่งมันเหลือ
ถึงยังไงเกียร์สองก็มันก็ไม่ไหวอยู่แล้วนะ
เออเกียร์สองถ้าดอนๆสบาย
ไอ้26ไหวไหม เกียร์สองอย่างเงี้ย
ฮะ ไหวว่าวง40วันนั้นก็นาพี่นั่นก็เกียร์สองได้เหรอต้องลงจัดเห็นปะล่ะ
เครื่อง
ลงเท่านาพี่ ไหวปะล่ะเนี่ย
ไม่รู้ไอ้นี่มันดูดหรือเปล่าไง
ดูสิ
มีหลงมานี่ไหมตรงเนี้ย
ฮะ
อีพื้นนี้มีหลงมานี่อีกไหม
ที่ตรงนั้นน่าจะหมด
เดี๋ยวเราไปลุยได้ไหม ลุยอย่างเดียวไม่ต้องไปกวาดเลยต้องขึ้นมานะ
ใช่
เอาลองดูดิเอา มาเดี๋ยวไปดูตรงนู้นกันนะครับ เฮ้ย แหม ยกล้อไม่ยกล้อ แหมไอ้ที่ตื้นๆก็ไม่ไปขึ้นเนาะคือแต่ลึกๆอ่ะ โอ้โหเลน เอาแบบมิดล้อหน้ามีไหมเอามิดล้อเลยล้อหน้า อันนี้เดินตามยังทันเลยเนี่ย โอ้โหตายแล้ว มันตันยังไงเลยอ่ะ
อันแล้ว
จริงอ่ะ โอ้มายัดสปริงเลยใส่สปริงด่วน
26 อะ26นี่เลยเนี่ย
เออ
ที่ไม่มีรอบเลย ตัวแนวคืนก็ได้ไม่ได้26อ่ะ
ไม่ได้แล้วขายไปแล้ว เอาดูสิดูสิมันจะยกล้อไหม เอาแล้วเอาแล้วถึงกระโปะ ถึงกระโปะเฮ้ยจอดก่อนจอดก่อน โอ้โห ดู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 ดินดูดิน
ไม่ลม
เดี๋ยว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  โอ้โหเฮ้ยอะไรรั่วน่ะ
น้ำเดือด
โอ้ดูดูดู <laughs> เอาลองดูดิ เอาแล้วยกยก โอ้โห เฮ้ยล้อหน้าไปแตะดินแล้วนะเฮ้ย ดูดู โอ้ เอาดูดิจะไปยังไง ถึงนู้ โอ้โหเลน อย่างนี้ระดับหัวเข่าขึ้นแน่นอนไม่ต้องกลัว รอลิมหน่อย ลิมลิมลิมนี่ เฮ้ยมานะ เราต้องเดือดร้อน4-5มาดึงที่เปล่าเลยครับ เฮ้ยไป ลิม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  ริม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 หน่อยดิ โอ้
อย่ายุ่งเขาเลย
อย่า
คิดล้อ4-5
บ้าเลย เอาดูดิ
โอ้
โอ้โหดูอกถูแล้วไปเป็นร่องแล้วเดิน โอ้แน่นอน เอากูขาดใจไปรถเลย เฮ้ยมานี่ไปไหน โอ้ แม่ เห็นโหลมแล้วหนีเลย นี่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  ฮะ แกกวนให้เละเลย แกกวนให้หน้ามันแตกไปก่อนเลย
ล้อธรรมดามาไม่ได้กันแล้วกันแหละ
แกคิดว่าไอ้คันน้อยจะมาได้ไหมเนี่ย L2000นั่นน่ะแกว่าจะไปได้ไหมเนี่ย L2000อ่ะ
แล้วไปรอดไหม
แกว่าล้อยกไหมดูท่าทางอ่ะ
เฮ้ย26ยังไปลำบากเลยเนี่ย
ฮะ
26มันเดินโลเนี่ย นี่เดินเกียร์หนึ่งได้เนี่ย
อันนี้โลเลยเหรอ
นี่เดินเกียร์หนึ่งเนี่ย
แต่ปกติโลแล้วไง
โอ้ถ้า26โลอ่ะ
ล้อริมๆหน่อยเต้
แหมตรงนั้นก็ติดลงจะพาอะไรล่ะ
อ๋อรถเรามันจะติดเปล่า เอา ยก อะไร เอาหนู แท็กล่องไปเขาด้วยไงน่ะ
นี่ขนาดยังไม่ถึงโลกมันอ่ะ
โอ้โหนี่โหลไม่โหลมดูนะเนี่ยอุปกรณ์ยังอยู่นะครับเนี่ยไม้นะครับเนี่ยโอ้โหแน่นอนผมใส่นะครับ รถไถนะครับ ริมไม่เอาเลยไง เอ๊ะ กลัวอะไรแล้วติดล้อยังไม่ฟรีเลย <laughs> ล้อหน้ายังไม่จมเลยหลมตรงไหนเนี่ย <laughs> แต่ไอ้รถพวกนี้มันดีอย่างหนึ่งนะครับคือเวลาเหยียบเลี้ยวแล้วมันเลี้ยวง่ายเนาะถ้าเกิดว่าเป็นรถที่ว่าเบรกไม่มีนี่คือลำบากเลยนะครับแต่เจอแบบนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ เดี๋ยวก็มาลองให้ดูคร่าวๆนะครับนี่ ล้อไม่มีฟรีนะครับจกดิ้งแข็งเลยนะครับนี่ ก็จะไปแบบสบายๆอ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับล้อจอบนะครับอยากจะได้ไปใส่รถไว้ยำนาสักคู่หนึ่งนะครับก็ ทักมาเบอร์นี้นะครับ087 312 7989นะครับ แล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับเราขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ